สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรื่องฝีมือหายห่วงจริงๆค่ะ ระดับเทพอย่างพี่ชายชาตโยดม เดินหน้าพลิกบทบาทไม่หยุดเป็นตัวละครใหม่ๆได้สมจริง โดยเฉพาะล่าสุดกับบทชัดในละครเกมรักทรยศ ออกมาปรากฏตัวแต่ละฉาก ชวนขนลุกทำเอาแฟนๆลืมภาพพ่อเกรซที่แสนดีไปเลยค่ะ เล่นดีเล่นอินไปหมดทุกเรื่องต้องยกให้ยอดฝีมือพี่ชายชาตโยดมเลยค่ะ ล่าสุดกับบทบาทชัดนักล่าแต้ม เพื่อนบ้านคู่พระนางอนันดาแอนที่เผยความไม่น่าไว้วางใจตั้งแต่ EP แรก แฟนๆ ดูออกทันทีว่าร้อยเล่ห์เพทุบายแน่ๆ และยังพัฒนาความร้ายความดิบต่อเนื่องทำให้ประทับใจกับภาพความต่างของตัวละคร ที่พี่ชาย present ออกมาได้ไม่ซ้ำกันสักเรื่อง เล่นเก่งจนพาแฟนๆสลัดภาพได้ไวพร้อมรอติดตามบทลงโทษนักล่าในเกมรักทรยศกันเต็มที่ค่ะ
ในเกมรักทรยศเนี่ยคือแบบคนยังไม่อยากให้เป็นชัดหรือว่าอะไร <laughs> ด้วยความโชคดีอะที่ตัวละครมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยก็ feedback ก็เลยกลายเป็นว่าเห็นความแตกต่างชัดเจนชัดนี่คือแบบเป็นตัวอันตรายอะเหมือนพร้อมที่จะพังบ้านเพื่อนตลอดเวลา <laughs> เป็นตัวแปรตัวหนึ่งเลยที่จะทำให้นางเอกเนี่ยเขาเจอทางออกจะมีอะไรที่แบบทำให้เราเซอร์ไพรส์เยอะมากเลยครับ